อาม่าอยากช่วยนะ
เลิกช่วยเป็นตัวปัญหาสักวันหนึงได้ไหมทำไมกูไม่โง่อย่างงี้วะ
อาม่าซื้อซูชิมาให้ตามที่หนูสั่งอ่ะ
มาผมบอกแล้วไงว่าผมจะกินซาชิมิ
อาม่าซื้อซูชิมาให้น่ะทำไมม่าซื้อผิดเหรอ
ทำไมกูไม่โง่อย่างงี้วะพรุ่งนี้มาซื้อเองดีกว่าวะแม่งเลย
อาม่าอยากช่วยนะ อาม่าซื้อผิดม่าขอโทษด้วยนะ
นี่มาขอร้องแหละ ถ้าไม่รู้เรื่องอ่ะ ที่หลังไม่ต้องมาช่วย มาทีไรคือแบบมีแต่เรื่องทุกทีอ่ะ ถ้าจะช่วย เลิกช่วยเป็นตัวปัญหาสักวันหนึงได้ไหม มาไปไปไปรอที่รถเลยไป
ขอโทษนะคะ พี่แอมเป็นเจ้าของร้าน พี่ขอคุยด้วยสักครู่ได้ไหมคะ นี่คือภาพตอนเปิดร้าน อาม่ามาซื้อตั้งแต่เช้า แล้วนั่งรอคุณทั้งวันเลยนะคะ อาม่าท่านอาจจะซื้อของผิด แต่ท่านน่ะตั้งใจมาซื้อจริง ๆ นะ ท่านรักคุณมากนะ พี่แอมไม่อยากให้คุณรู้ในวันที่มันสายเกินไป
ผมไม่น่าพูดกับอาม่าแรงๆอย่างนั้นเลย ผมนี่มันแย่จริงๆนะครับ ผมขอโทษนะครับอาม่าที่ผมมองแต่ตัวเองจนลืมความตั้งใจของอาม่าไป ผมขอมอบเค้กนี้แทนคำขอโทษนะครับอาม่า
ไม่เป็นไรอาม่าไม่โกรธหรอก。